รักไม่แบ่งเชื้อชาติเมื่อเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับครอบครัวไทยสามีต่างชาติกับภารกิจรักในบ้านเกิด อยู่เป็นมากจริงๆ เรื่องนี้ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อฉันได้พาสามีชาวต่างชาติกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่เมืองไทย หลังจากที่คบกันและใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาได้พักใหญ่ ฉันเองก็ตื่นเต้นที่จะพาเขามาเจอกับครอบครัวและอยากให้เขาได้สัมผัสกับวิถีชีวิตบ้านๆแบบไทยแท้ แต่สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดก็คือสามีของฉัน ไมเคิลไม่ได้มาแค่นั่งสบายๆกินขนมชมวิวเหมือนที่ฉันเคยแซวเล่นเลยสักนิด ตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินเข้าบ้านเขาก็พร้อมลุยเต็มที่ช่วยคุณแม่ตั้งร้านขายของหน้าบ้านแบบไม่มีเหนื่อย ทั้งช่วยขายขนมจีนจัดกับข้าวแพ็คใส่ถุงทอดไก่กรอบๆกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วหมู่บ้านยกถังน้ำซึ่งหนักเป็นสิบๆกิโลให้ลูกค้าแบบชิวๆ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือไมเคิลยังอาสาไปส่งแก๊สให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านอีกด้วย ชาวบ้านต่างก็พากันชื่นชมเขาไม่ขาดปากบางคนถึงกับตั้งชื่อเล่นให้เขาว่าไมพลังช้างเลยทีเดียว เห็นแบบนี้แล้วหัวใจมันพองโตจริงๆรู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆที่เขาไม่เคยทำตัวแปลกแยกเลย กลับกลายเป็นหนึ่งเดียวกับชุมชนเล็กๆของเราอย่างอบอุ่นบอกเลยว่าได้สามีแบบนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่รอด คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ อ่านแล้วประทับใจมากไมเคิลไม่เพียงแต่รักคุณแต่ยังรักครอบครัวและวัฒนธรรมของคุณด้วยนี่แหละความหมายของการเป็นครอบครัวที่แท้จริง ความคิดเห็นถัดมา โอ้โหไมเคิลสุดยอดมากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสำหรับคนต่างชาติที่จะปรับตัวได้เร็วขนาดนี้ขอชื่นชมจากใจจริงค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ฉันยิ้มตามทั้งเรื่องเลยค่ะการที่คนเราพยายามเข้ากับวัฒนธรรมของคู่ชีวิต มันน่ารักและลึกซึ้งมากขอให้ชีวิตคู่ของคุณอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปนะคะ ความคิดเห็นถัดมา สุดยอดค่ะไมเคิลเหมือนเป็นคนไทยแท้ๆไปแล้วชอบตรงที่เขาไม่เกี่ยงงานเลยทั้งส่งแก๊สทั้งขายของน่ารักที่สุด ความคิดเห็นถัดมา เรื่องนี้ให้แรงบันดาลใจมากๆเลยค่ะฉันเองก็มีแฟนคนไทยและกำลังเก็บเงินเพื่อไปเยี่ยมบ้านเขาหวังว่าจะทำได้ดีเหมือนไมเคิลนะคะ ความคิดเห็นถัดมา ฉันหลงรักเรื่องราวนี้ทันทีเลยค่ะความตั้งใจของไมเคิลแสดงออกชัดเจนว่าเขาเห็นคุณค่าของครอบครัวคุณจริงๆนี่แหละค่ะรักที่แท้จริง ความคิดเห็นถัดมา ว้าวฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้สามีฟังบ้างแล้วค่ะไมเคิลคือไอดอลของสามีต่างชาติทุกคนเลยนะ ความคิดเห็นถัดมา การที่ไมเคิลทำงานแบบไม่ถือตัวมันแสดงถึงความเคารพและรักอย่างลึกซึ้งมากๆเลยค่ะคุณโชคดีมากนะที่ได้คนแบบนี้มาเป็นคู่ชีวิต ความคิดเห็นถัดมา ฉันเห็นภาพตามเลยค่ะทั้งกลิ่นขนมจีนทั้งเสียงหัวเราะของชาวบ้านมันคงเป็นบรรยากาศที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆเลย ความคิดเห็นถัดมา นี่แหละค่ะตัวอย่างที่ดีที่สุดของคำว่า อยู่เป็น ไมเคิลทำให้เห็นเลยว่าความรักและความพยายามสามารถเชื่อมโยงสองวัฒนธรรมเข้าด้วยกันได้อย่างงดงาม ความคิดเห็นถัดมา โอ้โหแล้วต้องบอกว่าประทับใจสุดๆเลยค่ะ ไมเคิลเป็นตัวอย่างที่น่ารักมากของคนที่มีความตั้งใจในการเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ๆ การที่เขาลงมือช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มใจแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงความรักความเคารพและความใส่ใจอย่างลึกซึ้งจริงๆค่ะ ชื่นชมมากๆขอให้ชีวิตคู่ของคุณสองคนมีแต่ความสุขนะคะ ความคิดเห็นถัดมา อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจมากค่ะฉันชอบเวลาที่เห็นคู่รักจากต่างวัฒนธรรมมาอยู่ร่วมกันและพยายามเข้าใจกันแบบนี้ ไมเคิลดูเหมือนเป็นคนที่ทั้งขยันอ่อนน้อมและน่ารักมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะการที่เขาไม่รังเกียจงานหนักๆอย่างส่งแก๊สทอดไก่หรือยกของหนัก มันแสดงถึงการไม่ถือตัวและเป็นคนจริงใจสุดๆชื่นชมทั้งคุณและสามีมากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ไมเคิลคือสุดยอดมากจริงๆค่ะฉันคิดว่าการที่เขาลงมือทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีใครบอก มันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นคนที่มีหัวใจที่เปิดกว้างมากๆ การใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวไทยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนต่างชาติ แต่เขาทำได้อย่างสวยงามมาก ฉันหวังว่าสามีของฉันจะมีใจสู้แบบนี้บ้างนะคะ ความคิดเห็นถัดมา เรื่องราวนี้ทำให้ฉันอมยิ้มตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะไมเคิลไม่ใช่แค่ทำตามมารยาท แต่ดูเหมือนเขาอินจริงจะรองกับการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณ ช่างเป็นตัวอย่างที่ดีของการแต่งงานข้ามวัฒนธรรมที่ประสบความสำเร็จ ขอให้รักกันนานๆและแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้อ่านอีกนะคะรู้สึกดีมากเลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบที่ไมเคิลไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นแขกแต่เลือกที่จะเป็นคนในครอบครัวอย่างแท้จริง นี่แหละค่ะคือทัศนคติที่ทำให้การแต่งงานข้ามชาติประสบความสำเร็จ ฉันคิดว่าคุณโชคดีมากที่มีสามีแบบนี้และไมเคิลเองก็คงรู้สึกโชคดีที่ได้ภรรยาและครอบครัวที่น่ารักแบบคุณเช่นกัน ความคิดเห็นถัดมา เรื่องราวนี้ทำให้ฉันคิดถึงครอบครัวแฟนฉันในเมืองไทยเลยค่ะ บางทีการได้ช่วยงานเล็กๆน้อยๆมันมีความหมายมากกว่าคำพูดเป็นร้อยคำนะคะไมเคิลแสดงออกถึงความรักอย่างแท้จริง ผ่านการกระทำที่เรียบง่ายแต่น่าประทับใจแบบนี้ขอชื่นชมจากใจจริงค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ฉันต้องบอกเลยว่าการเห็นสามีต่างชาติช่วยงานขายของขนถังน้ำส่งแก๊สมันไม่ใช่ภาพที่เห็นได้บ่อยนักค่ะ แต่ไมเคิลทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากแถมดูมีความสุขกับมันด้วย ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีเรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่จริง ขอให้ทั้งคู่มีแต่ความสุขและเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความคิดเห็นถัดมา จากประสบการณ์ของฉันฉันรู้ดีว่าการอยู่ในวัฒนธรรมใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไมเคิลทำให้ดูเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดานั่นเพราะเขามีหัวใจที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยความรัก ฉันนับถือเขามากค่ะและดีใจแทนคุณจริงๆที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่เคยเห็นเรื่องไหนที่น่าประทับใจเท่านี้มาก่อนค่ะ โดยเฉพาะการที่ไมเคิลสามารถทำทุกอย่างเหมือนเป็นคนไทยอีกคนหนึ่ง ทั้งขยันขันแข็งอดทนและอ่อนน้อมนี่คือบทพิสูจน์ว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่รวมไปถึงการรักครอบครัวของอีกฝ่ายด้วยขอให้รักกันนานๆนะคะ ความคิดเห็นถัดมา ว้าวเรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างแรงให้กับทุกคนที่กำลังจะเริ่มชีวิตคู่ข้ามวัฒนธรรมเลยค่ะ ไมเคิลแสดงออกถึงหัวใจของการอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ช่วยงานโดยไม่ต้องร้องขอเข้ากับทุกคนได้อย่างกลมกลืน ฉันเชื่อว่าคุณทั้งสองจะมีชีวิตคู่ที่งดงามยาวนานแน่นอนค่ะ